อ่าเจอเบอร์โทรศัพท์แล้วน่ะ ไหนมัตสึมุระเอามาดูหน่อยสิพวกมันจะยอมออกมากันอย่างนั้นเหรอครับ เดี๋ยวสิลองคิดให้รอบคอบกว่านี้ไม่ดีกว่าอย่างนั้นเหรอ แต่พวกมันน่ะจะอยู่โตเกียวถึงแค่วันพรุ่งนี้เองนะถ้าไม่รีบตอนนี้แล้วจะทำยังไงล่ะไม่ใช่แบบนั้นคือครั้งเนี้ยเราไม่มีตัวประกันที่จะต่อรองเหมือนคาวคาไซแล้วนะ พวกมันน่ะจะบ้ารับข้อเสนอของเราอย่างนั้นเหรอพวกมันร้อยห้าสิบคนพวกเรามีคนกันแค่เนี้ยมองไม่เห็นทางชนะเลยว่ะ ไอ้เรื่องไอเดียที่จะเรียกให้พวกมันส่งตัวแทนมาฉะกันน่ะนับว่าไม่เลว แต่คิดว่าพวกมันคงไม่ยอมทำแหงเลย อี เชอะ เอาแต่บ้าจะไปหาเรื่องน่ะไม่รู้จักคิดอะไรซะบ้างเลย นี่แกว่ายังไงนะอีไม่เอาหน้าไม่ละคิดแต่จะจัดการกับไอ้คนที่ชื่อคาวาชิมะอย่างเดียวสิท่าแกเนี่ยทั้งที่แกเนี่ยแทบจะไม่รู้เลยว่ามันเป็นคนแบบไหนกันน่ะ อี พวกคิโยคุโตน่ะบอกว่าคาวาชิมะคอยคุ้มกะลาหัวพวกมันอยู่นะของมันแหงอยู่แล้วล่ะเป็นลูกพี่เขาน่ะจะปล่อยให้คนอื่นมารังแกลูกน้องได้ยังไงเล่า แต่สำหรับคาวาชิมะน่ะมันไม่ได้คิดแบบนั้นนะ คือพี่ใหญ่คนก่อนที่ชื่อทัตสึโยชิน่ะเย็นชากับพวกมันพวกมันก็เลยหันไปเลียแข้งเลียขาคาวาชิมะแทนเพราะคิดว่าคงไม่เป็นแบบนั้นน่ะเลยเชื่อใจคาวาชิมะน่ะสิ ตอนที่มาเอดะซัดกับคาวาชิมะที่สวนน่ะนะคาวาชิมะมันอยู่ๆก็เลิกกลางคันเลยนะเว้ยทั้งที่มาเอดะก็เป็นศัตรูของลูกน้องมันที่ชื่อโกโร่น่ะ นั่นสิฉันเองก็ยังงงอยู่เหมือนกันน่ะนะตอนนั้นน่ะหรือว่าคงเพราะว่าฮิโรโตะจู่ๆก็โผล่โพดออกมาป่ะวะผมว่าไม่ใช่นะครับคงเพราะว่ามันน่ะรู้สึกซึ้งกินใจในความรักของสองพี่น้องมากกว่านะครับเอ้ยแกนี่มันไอ้ติงตองจริงๆน่ะมีคนแบบนั้นด้วยอย่างนั้นเหรอไอ้บ้า หรือว่าบางทีคาวาชิมะเนี่ยอาจจะไม่สนใจอะไรบางอย่างสำหรับศึกครั้งนี้ละมั้ง อะไรนะ ตั้งแต่ตอนนั้นน่ะคาวาชิมะไม่สนใจมาเอดะใช่ไหมล่ะ พูดให้ชัดก็คือมันคิดว่ามาเอดะน่ะไม่มีค่าคู่ควรที่มันจะลงมือนะสิเอ้ยชั่วอ่ะเออโอ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมาเอดะเอ้ยคุณมาเอดะเชอะมัวพล่ามกันอยู่ได้เนี่ยอะอะไปแล้วลูกพี่เดี๋ยวสิเฮ้ย ไอ้บ้าเฮ้ย แกไม่ดีเองนะเว้ยที่ไปพูดแบบนั้นน่ะแกไปดูถูกมันนะเว้ยมันกำลังซีเรียสอยู่นะนะ แย่ละสิครับถ้าคุณมาเอดะบุกไปตอนนี้แล้วก็เออ อะอะ เอ้ยฉันขอตัวไปดูอะไรรอบๆแถวนี้หน่อยนะเอ๊ะเอ๊ะ โอ้เอ้ยโอ้ยเอ้ย เอ้ย บอกมาซะพวกแกเนี่ยซุกหัวอยู่ที่ไหนกันนะฮะ หนักมือไปแล้วนะคาไซถึงมันจะบอกว่าพักอยู่ที่ไหนก็ใช่ว่าที่เราจะบุกไปหามันได้นะเว้ย <laughs> ตอนนี้เพื่อนฉันน่ะกำลังไปเรียกคุณคาวาชิมะมาแล้วแน่จริงนะอย่าหนีนะเว้ยกลวก หืม อย่างนั้นเราก็คอยมันนะเดี๋ยวมันก็คงมาแล้ว เออฮะเออคุณคาวาชิมะครับ แล้วเรื่องมาซาฮิโตะล่ะครับ เออถ้าไม่รีบแล้วก็หืม ฮี อ่ะอ่ะอ่ะไฟแช็กเออเออ เออเออไฟแช็กไม่ติดอ่ะเอ๊ะ เออมันไม่ติด ก้นของตัวเองเนี่ยก็ต้องตามเช็ดเองเซ่ เอ๋แต่แต่แต่มาซาฮิโตะมันชั่ว เออ โอ้ยเออ อีชอ ไม่ใช่เอาแต่ไหว้วานคนอื่นไอ้โง่เอ้ยหัดเข้าใจสภาพตัวเองซะบ้างสิ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ อีอืม อีทิ้งซะอืม เออเฮ้ย มีอะไรวะ เออเอ้ย มีปัญหากันหรือไงวะเนี่ยฮะ มองอะไร เออเปล่าครับ เงี้ย เชื่อ แกโดนลูกพี่แกทิ้งแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยอะไรวะเนี่ย คุณคาวาชิมะทำไมไม่ยอมมาล่ะเมื่อก่อนไม่เห็นเป็นแบบนี้เลยอ่ะเออ เฮ้ยดึกป่านนี้แล้วเนี่ยแกจะไปไหนอีกวะฮะ อย่าตามมาได้ไหมเนี่ย ฉันมองไม่เห็นหัวแกเลยนะเว้ย อะไรนะ แกคิดจะไปอิเคบุคุโร่คนเดียวใช่ไหมะอี พวกมันน่ะร้อยห้าสิบคนนะเว้ย คาวาชิมะก็ไม่ต้องลงมือเองแล้วมั้งเนี่ยฮะ นี่กะว่าถ้ายังไม่เจอก็จะกลับแล้วนะเนี่ยเออเออหืมเออเฮ้ย โอโอนิซึกะ แกมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ยอ่ะฮะมอนเนี่ยน่ะเหรอโอนิซึกะเนี่ย ไม่ได้เจอกันนานเลยนะไมดะ คาวาชิมะเนี่ยมันกะจะเล่นงานแกน่ะรู้ไหม เอ๊ะเอ๊ะเออเออ เท่าที่ดูเนี่ยพวกมันเนี่ยคงยังไม่ได้บุกมาที่นี่อะนะ คาวาชิมะมันกะจะเล่นงานฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันเนี่ยเป็นคนจุดไฟให้มันเองล่ะ <laughs> ที่มาเนี่ยก็ตั้งใจจะมาแจ้งข่าวเท่านั้นนะนะ เออเออ เออเฮ้ย เจ๋งเป้งไปเลย <laughs> งั้นฉันไปแล้วเออเฮ้ยเดี๋ยวซิ เฮ้ยจะไปคนเดียวได้ยังไงวะเนี่ยเออ อืมก็มาสิ <laughs> เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ก็โดนคุณคาวาชิมะเล่นงานเข้าอีกคนนะสิ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเพราะอะไรอะนะเฮ้ยแบกให้มันดีๆหน่อยสิวะ เออเออ ทุกคนน่ะคลางแคลงใจในตัวคุณคาวาชิมะมากเออฮาตายามะแกเองก็ยังโดนซัดหน้าเข้าไปให้ที่ชิบุยะนี่นะ ทั้งที่แกก็ไม่ได้ทำผิดอะไรนะจริงมาเอ้ย เออ เออแต่ว่าตอนนั้นน่ะแกพูดอะไรกับคุณคาวาชิมะงั้นเหรอเอ๊ะ ตอนที่อยู่ที่แถบโรงแรมที่ชิบุยะนั่นน่ะเห็นพูดอะไรทำนองที่ว่าไว้วางใจอะไรนั่นน่ะแกไปรู้อะไรมาอย่างนั้นเหรอฮาตายามะเอ๊ะ ว่ายังไงล่ะ ก็เปล่านี่ อีไอตัวนี้มันจุนนักอีไออีดะ เออเออเออ อืม อ่ะอ่ะคุณคาไซเป็นยังไงบ้างครับ มันไม่ยอมโผล่หัวมาเนี่ยพวกมันเป็นยังไงบ้างทั้งสามคนน่ะยังอยู่โรงพยาบาลนะครับดูท่าทางยามานากะน่ะคงต้องนอนยาวนะครับ ทำไมไม่เรียกคนที่ทำออกมาล่ะ แต่กลับไปเรียกไอ้คนที่ชื่อคาวาชิมะล่ะฮะถ้าไม่เรียกตัวหัวหน้าออกมาแล้วแม้จะแก้แค้นตัวลูกน้องไปเรื่องก็คงไม่จบง่ายๆหรอกนะ แต่เท่าที่ดูน่ะหัวหน้ามันปล่อยให้ลูกน้องตกระกำลำบากโดยไม่ช่วยไม่เท่าไหร่นะ แล้วพวกมันก็แค่มาทัศนศึกษาคงไม่คิดก่อเรื่องยาวกับเราแน่ๆ ตัวประกันนั่นยังนอนกองอยู่ใช่ไหมคราวนี้ฉันจะลงมือเองคนเดียวนะคาไซไม่เกี่ยว อ่ะอ่ะลิน <laughs> ให้นอนบนเตียงนะเลือดจะได้หยุดไหลนะ ไม่เป็นไรแล้วล่ะพักเดี๋ยวเดียวก็หายนะ มาซาฮิโตะนะสิถูกจับตัวไว้นะถ้าไม่รีบไปช่วยแล้วก็แย่แน่โอ้ย เออจริงสิ ลืมเรื่องนั้นไปเลยฮะ อยู่ที่ไหนล่ะ เมื่อกี้บอกฮาตายามะไปแล้วนะ บอกฮาตายามะไปอย่างนั้นเหรอ อ้าวฮาตายามะไม่อยู่แล้วนี่ หรือว่ามันจะออกไปช่วยคนเดียววะ เจ้าเซอร์คิดหรือว่ามันจะใจดีขนาดนั้นน่ะ แต่พูดก็พูดนะอะไรเป็นต้นเหตุให้พวกมันเล่นงานพวกเราวะเนี่ยจะไปรู้ได้ยังไงเล่าไปกันเถอะ โอ้ย โอ้ยเออเออ อะอะฮาตายามะ ไม่น่าเชื่อเลยว่านายจะเป็นคนมาช่วยฉันเนี่ย คุณคาวาชิมะน่ะทิ้งแกแล้วไหวไหมเนี่ยเออเออ ฮ่าฮ่าในที่สุดก็โผล่มาสักตัวหนึ่งนะเออเออ แหมถ้ามาอีกคนก็คงจะดีนะที่จริงน่ะจะต้องแก้แค้นพวกแกคืนสักสามคนน่ะถึงจะเจ้ากันน่ะแต่ก็ช่างเถอะ เฮ้อแค่คนเดียวนึกว่าจะจัดการฉันได้อย่างนั้นเหรอ บ้าทิพนึกว่ามันไปกันหมดแล้วซะอีกอี กล้าเล่นพวกฉันอย่างนั้นเหรอรู้จักพวกเราน้อยไปซะแล้วนะเว้ยแกเนี่ยเออเออเอ้ยข้างหลังเพียบเลย เออเออ เป็นไรไปล่ะ จู่ๆก็หน้าซีดตัวสั่นงัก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 เชียวนะเว้ยเออเออ เอ้ย มาคุยกับฉันตรงนี้เดี๋ยวได้มาเอ๊ะ อะไรวะเอ๊ะ เออเออ ไปกันเถอะอ้าวทำไมมันปล่อยให้ไปเฉยๆเลยวะ เอ้ย อ้าวเฮ้ยพวกแกมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> ก็รู้นะสิว่าแกมันไม่เอาไหนนะพวกเราเลยตามมาด้วยไง ทำไมถึงปล่อยมันไปแบบนั้นล่ะ หนวกหูน่ะแกมันจะไปรู้อะไรวะแล้วรู้อะไรล่ะเมื่อกี้เห็นทำเท่พูดซะใหญ่โตเชียว เงียบไปเลยนะเว้ยไอ้แว่นดำ เอ๊ะ อะไรวะ อาตยามะ ก็คนที่เล่นงานพวกเราน่ะมันแอบอยู่ตรงนี้ต่างหากแล้วโอ้เฮ้ยเฮ้ย ฮะเจ้านี่นะเหรอที่เล่นงานยามานากะที่เนี้ยเข้าใจหรือยังล่ะไอ้เซ่อเอ้ยนี่ฉันเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะเนี่ยอืม อีอีดะรับกรรมไปละกัน เอ้ยไอ้ฮัตยามะไอ้ตัวแสบเอ้ยเออเออเอ้ย ทำไมคาวาชิมะไม่โผล่หัวออกมาวะมันเห็นพวกพ้องเป็นตัวอะไรกันเนี่ยเออเอ้ย อะอะฮัตยามะฮัตยามะ นี่นายแกช่วยคนเดียวอย่างนั้นเหรอ ยังจะมาถามอีกฉันถามเรื่องสถานที่เสร็จแล้วก็ออกมาเลยน่ะไม่มีอะไรหรอกพวกมันจู่ๆก็ปล่อยเรากลับมาฉันยังงงอยู่เลยนะ เอ๊ะเอ๊ะฮัตยามะ ถ้ามีเรื่องเดือดร้อนอะไรล่ะก็บอกฉันได้ทุกเมื่อเลยนะเว้ย เออบอกแล้วไงว่าฉันไม่รู้จริงๆนะ ไม่ใช่ว่าพอเห็นพวกนายแหกกันมันมากขนาดเนี้ยฉันเลยแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องหรอกนะ อีกอย่างนึงน่ะถึงจะรอคุณคาวาชิมะนานแค่ไหนน่ะเขาก็ไม่มาหรอก ฉันฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยจริงๆนะอืม เออน่านะเชื่อฉันเถอะ อีโซเอ้ย เอ้ย ฉันเนี่ยหมั่นไส้ไอ้กัวคาวาชิมะนั่นมากกว่าแกซะอีกนะ แล้วก็เวทนามันมากด้วย ทำตัวเหมือนปลาที่ว่ายวนไปมาปากพังงาพังงาจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้เนี่ย อ่าขาไซ <laughs> เอาเรื่องตัวเองมาประจานให้คนอื่นฟังเฉยเลยนะเว้ยอี ทั้งที่ไม่ได้อยากจะนึกถึงเลย แต่ไม่รู้ทำไมไม่ยอมลืมมันสักที สถานีอิเคบุคุโรเอ้ย ถึงสักทีนะ เออเออเออ อ้าวโอนิซึกะแกเป็นอะไรไปวะ เออเออ เอ๋เอ๋ เราอาจคิดผิดที่มาที่นี่นะดูเหมือนว่าเป้าหมายมันจะเปลี่ยนไปแล้วเนะเออเออเออ เสียวแป๊บที่ซี่โครงเลยใช่ฉันด้วย แกรู้จักสวนสาธารณะชูโอสินะ เออสวนอะไรนะ ฉันจะไปรู้ได้ยังไงแล้วฉันไม่ใช่คนที่นี่ ฉันคนโอซาก้าน่ะ ก็เป็นที่ที่พวกแกเล่นงานคนของเรานะสิวะ ทำแกล้งโง่ไปได้ ฉันน่ะจะล้างแค้นคืนในที่ที่แกทำพวกเราไว้ ไปพาไอ้คาวาชิมะมาซะ คราวนี้พวกเราตามไปหาพวกมันถึงที่เลยดีกว่าน่า เอาเถอะนะไม่อยากให้เรื่องมันลุกลามใหญ่โตไปมากกว่านี้นะ พวกแกช่วยกลับไปก่อนก็แล้วกันนะ เชื่อสิ มันต้องหนีอีกแง่เลย ไม่เป็นไรน่านิชิยิมะ แกชื่ออิอิดะใช่ไหม ไปบอกมันว่าฉันแค่อยากจะคุยด้วยนิดหน่อย พวกแกเองคงไม่งี่เง่าปัญญาอ่อนกลัวเป็นเต่าหัวหดถึงขนาดนั้นหรอกนะ แกลองใช้สมองอันน้อยนิดของแกคิดสิว่า มันเนี่ยเป็นคนที่มีค่าควรนับถือแค่ไหน เรียกมันออกมา เออเออฮี อีชอโออี ทำอะไรของแกวะ ก็แกบอกว่ารู้สึกเสียวซี่โครงขึ้นมาใช่ไหมล่ะ ฉันเลยช่วยทำให้แกหายยังไงเล่า ฉันน่ะไม่ได้ขอให้ใครมาช่วยนะเว้ย ถ้ากลัวก็กลับไปซะ พวกเราไม่เหมือนแกนี่หว่า เราเคยโดนไอ้คาไซเล่นงานเอานะ เพราะงั้นน่ะ แค่เข้ามาในอิเคบุคุโร่เนี่ย ก็รู้สึกเสียวสันหลังแล้วอ่ะ เข้าใจหรือยังล่ะ เชอะ ถ้างั้นทำไมแกกล้าไปที่คิจิโยจิบ่อยๆวะฮะ อะว่ายังไงนะอี <laughs> พวกแกน่ะเคยโดนฉันเล่นงานจนคางเหลืองอะจำไม่ได้เหรอฮะ แบบนี้คงกลัวไม่กล้าไปที่คิจิโยจิมากที่สุดสิ อย่าพูดอะไรบ้าๆน่ะ ฉันไม่เคยคิดว่าแพ้แกเลยนะเว้ย ตอนเนี้ยฉันอยู่ในสภาพพร้อมสุดๆแล้ว ฉันจะขยี้พวกแกเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ตอนนั้นน่ะแกเป็นคนพูดเองนี่หว่าว่าแพ้ฉันแล้วน่ะ นี่แกอี ยาคุชิกิ นี่ไม่ใช่เวลามานั่งเถียงกันเรื่องไร้สาระนะ มาเอดะ การยอมรับความพ่ายแพ้น่ะมีอยู่สองอย่างนะ อย่างหนึ่งก็คือ แพ้ด้วยใจจริง กับอีกอย่างก็คือ ยอมแพ้เพราะต้องจำใจน่ะนะ คิจิโยจิกับอิเคบุคุโร่เนี่ยต่างกันตรงนี้ เอ๊ะเอ้ย เชอะแต่ยังไงฉันก็รู้สึกไม่ถูกชะตากับเมืองนี้อยู่ดีนั่นแหละนะบ่นพร่ำมากอยู่ได้ ฉันเองเนี่ยก็ไม่ได้มีความหลังที่ดีกับเมืองนี้หรอกนะ จะให้ฉันบอกไหมว่าเพราะอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย คราวนี้เป็นแกอย่างนั้นเหรอ เออเออเออพี่ <coughs> คือฝ่ายนั้นมีคนเดียวครับ ผมเองก็คิดว่าคนใหญ่สุดของพวกเราควรจะออกไปพบเขานะครับ แกว่ายังไงนะ ฮะ คงฝึกอยู่นานสิท่ากว่าจะพูดแบบนั้นออกมาได้นะฮะ เออเออฮีอืม พวกอาเออ โอ้ ที่แท้แกเองก็เคยโดนเล่นงานที่นี่ครั้งหนึ่งอย่างนั้นเหรอ ไม่น่าเชื่อเลยนะเชี่ย ทำไมถึงได้มีรอยการต่อสู้อยู่แถวนี้เต็มไปหมดเลยวะ หรือว่าเมืองนี้ต้องการจะคงร่องรอยของฉันเอาไว้เป็นที่ระลึกเนี่ย เฮ้ยไอ้ติ๊งตองน่ะ แกนี่ยังซื่อบื้อเหมือนเดิมนะมาเอดะ อะไรวะ เอ้ย อ่ะ ตรงนี้ก็มีเหมือนกันฮะ เออว่ะ ตรงนี้ก็มีด้วยนะ เอ๊ะเอ๊ะ เออเฮ้ย เออเหรอเออเออเออ พวกแก เออเฮ้ย เออเออ เออคาคาไซ
คาไซ
เออเออพวกแก